เดี๋ยวรอบนี้ผมจะมาอธิบายสกิลของอาชีพคอมมานโดนะครับว่าแต่ละสกิลเนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้าง คือถ้าคุณอยู่ในห้องอันนี้นะครับให้คุณวิ่งมาที่ตรงกลางนี้นะครับ กดคุยกับอันนี้มันจะมาที่หน้าสกิลละทุก perk เนี่ยทุกหรือทุกอาชีพนะครับมันจะมี passive มีสกิลปาระเบิด แล้วก็มีสกิลสำหรับ gadget นะครับ gadget เนี่ยก็จะเป็นเหมือนสกิลติดตัวนะครับสำหรับแต่ละอาชีพเนาะก็คือการกดตัว X นะครับอย่างในอาชีพคอมมานโดที่ผมเล่นเนี่ย gadget ของมันก็คือการเรียกเฮลิคอปเตอร์อันนี้ครับเหมือนโดรนออกมาช่วยยิงนะครับแบบนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ Passive กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไล่ไปจาก Passive ไประเบิด แล้วก็ค่อยไป Gadget เนาะ Passive นะครับ ตอนคุณเลเวลสองเนี่ยมันจะปลดล็อกให้คุณสามารถเลือกได้ สอง อย่างนี้ อันแรกก็คือมันจะทำให้เกราะคุณเนี่ยเพิ่มขึ้นมา สิบ นะครับ ราคาเกราะที่ขายในร้านค้าเนี่ยก็จะถูกลงด้วยนะครับ ส่วนอันนี้อันที่ สอง ก็คือมันจะช่วยเพิ่มให้กระสุนคุณเนี่ยมีเยอะขึ้นนะครับ จากเลเวลหนึ่งเนี่ยผมไม่แน่ผมจำไม่ได้แล้วว่ามันเพิ่มเท่าไหร่ แต่อันนี้ผมอัพมาเต็มแล้วมันก็เลยเพิ่มเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ราคากระสุนที่ขายในร้านค้าเนี่ยก็จะถูกลงด้วยนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน นี่คือเลเวลสามนะ ต่อไปนะครับเลเวลแปดของ Passive นะครับ มันก็จะปลดล็อก สาม สกิลนี้มานะ อันแรกเนี่ยก็จะมี Hot Head นะครับ การที่เราใช้อาวุธที่ชื่อว่า Ballistic เนี่ยยิงเข้าหัวศัตรูนะครับ มีโอกาสที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยเกิดการระเบิดได้นะครับ ซึ่งมันก็จะทำ damage ไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า damage นะครับ แล้วก็เป็นรัศมีด้วยนะ ก็จะมีโอกาสประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับเลเวลหนึ่งนะ ส่วนเลเวลสองเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ต่อมาก็สกิล Offset นะครับ ถ้าเรามีกระสุนมากกว่าครึ่งหนึ่งของ magazine เนี่ย อาวุธเนี่ยมันจะทำให้เรายิงแล้วแบบทำให้ศัตรูเนี่ยติดชะงักนะครับ มันจะมีโอกาสทำให้ติดชะงักเพิ่มขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ในขณะที่เราเหลือกระสุนน้อยกว่าครึ่งหนึ่งของ magazine นะครับ เราก็จะได้ damage ของอาวุธเนี่ยเพิ่มขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์แทนนะครับ ส่วนต่อมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นของ พวกอาวุธนะครับที่ขายใน Trader Port เนี่ยมันก็จะถูกลงนะครับถูกลงเรื่อยๆ ก็อยู่ที่เลเวลที่คุณอัพมันไปนะครับ ต่อไปก็เลเวลสิบสี่นะครับของสกิล Passive นะ ส่วนสกิลนี้นะครับ คือถ้าคุณมีเลือดน้อยเนี่ย แล้วคุณกำลังจะโดน Flesh Pound หรือตัวที่มัน damage หนักๆตีใส่ มันจะทำให้คุณไม่ตายนะครับ แต่ว่าจะเหลือเลือดให้คุณเหลือแค่หนึ่งนะครับ จะทำให้คุณเป็นอมตะ แล้วก็จะ heal over time ขึ้นมาเป็นเวลา ห้า วิ ส่วนสกิลนี้ก็จะมี cooldown อยู่ที่ สิบ นาทีนะครับ ในทุกศัตรูที่เราฆ่าไปเนี่ย มันก็จะลด cooldown ไป ห้า วินะครับ ต่อมา Booster Shot นะครับ อันนี้ก็จะทำให้เรามียาติดตัวมาเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกสอง สองสล็อตนะครับ ทุกเกมครับเราจะมียาได้สูงสุดแค่ สาม อันใช่ไหมอันนี้ถ้าเราปลดล็อกมาเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นเป็น สอง ถ้าอัปเกรดขึ้นมาอีกก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกครับ แล้วก็หลังจากที่เราใช้ syringe เนี่ยมันจะช่วยให้เรา regen เลือด ห้า หน่วยเป็นเวลา ห้า วินะครับ ต่อมาเลเวลยี่สิบนะครับของ Passive ถ้าเรายิงโดนหัวนะครับเวลา set time เนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นเยอะมาก หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ผมก็ไม่รู้ว่าในสเกลเปอร์เซ็นต์อันเนี้ยกับหลอดตัว set time เนี่ยมัน มันเพิ่มเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวต้องไปดูในเกมอีกทีนึง ส่วนอันนี้มันก็จะทำให้ปืนเราเนี่ย reload อัตโนมัตินะครับ ในตอนที่เราสับปืนเนาะ ภายในเวลา สองจุดห้า วินะครับ มันจะ reload กระสุนให้เต็มเลย แล้วก็มันจะทำให้เราเนี่ยสับปืนได้ไวขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ต่อมาก็เป็นเลเวล ยี่สิบหก นะครับของ Passive นะ อันนี้คือถ้าเราใช้อาวุธที่ชื่อว่า Ballistic เนี่ยทำลายพวกแขนหรือขาของศัตรูนะครับ มันจะช่วยเพิ่ม damage ของอาวุธขึ้นเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นเวลา ห้า วิ แล้วก็อันนี้นะครับ จะเป็นการยิงเพื่อเก็บ stack เผาไหม้นะครับ สามารถเก็บ stack ได้สูงสุดถึง สิบ อันนะครับ แล้วก็ stack เผาไหม้เนี่ย มันจะค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆ ในในตอนที่คุณไม่ได้ยิงนะครับ ส่วนปืนอย่างพวกสเปรย์หรือว่าเป็นพวก beam อะไรพวกเนี้ยมันจะไม่มี stack นะครับ และใน stack ที่ สิบ เนี่ย มันก็จะทำ damage เยอะขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับอาวุธนั้นนะ ต่อมาอันสุดท้ายของ Passive นะครับ ถ้าเราใช้ Syringe เนี่ย มันก็จะเพิ่ม Movement Speed เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์เพิ่ม damage ของอาวุธเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ damage ปุ๊บนะครับเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา ยี่สิบ วิเนาะ และถ้าเราใช้ Syringe ในขณะที่เรายังมี buff นี้นะครับ มันก็จะ refresh ทุกอย่างนะครับ ต่อมาก็เป็นเรื่องของระเบิดนะครับ skill ระเบิดเลเวลสี่เนี่ย คุณก็จะสามารถปลดล็อกไอ้พวกนี้ได้ละ อันแรกก็จะเป็นการเพิ่มรัศมีวงของระเบิดนะครับ มันก็ระเบิดก็จะกว้างขึ้นเนาะ ต่อมานะครับระเบิดเนี่ยก็จะทำให้ติดสถานะน็อกดาวน์นะครับ น็อกดาวน์เนี่ยก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยล้มลงไปนะครับ แล้วก็ต่อมาอีกอันหนึ่ง อันนี้เราถ้าเราปาระเบิดใกล้ๆ หรือว่าใส่พื้นเนี่ยมันเราจะโดน damage น้อยลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ต่อมาในเลเวลสิบก็จะมีแค่อันเดียวนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มจำนวนของระเบิดเนาะ เพิ่มเข้าไป หนึ่ง อันนะครับ หนึ่ง ลูก ในเลเวลที่ สิบหก ถ้าเราเลือกอันซ้ายเนี่ย ตอนที่เราปาระเบิดออกไปนะครับ มันก็จะแตกออกมาเป็นอีก สาม ระเบิดย่อยนะครับ เห็นไหมมันก็จะระเบิดอีกนะครับทำ damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ส่วนอันขวานะครับ มันก็จะเป็นระเบิดพิษนะครับ ระเบิดเนี้ยมันก็จะทำให้ไอความแรงของระเบิดเนี่ยเบาลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่ามันจะทำให้สร้างหมอกหมอกพิษขึ้นมา แล้วก็จะทำ damage เป็นเวลา สาม วิ ส่วนตัวเนี่ยผมว่าผมชอบอันนี้มากกว่าเนาะ เพราะ damage เนี่ยน่าจะได้จุกๆเลย แล้วก็ในเลเวล ยี่สิบสอง นะครับ ก็มีอยู่อันเดียวเนาะ มันก็จะเพิ่มความจุของจำนวนระเบิดที่เราจะสามารถถือได้ในเกมนะครับ เพิ่มมาอีกหนึ่งอันเหมือนอันนี้เลย แล้วก็ในเลเวล ยี่สิบแปด นะครับในทุกครั้งที่เรายิงเข้าหัวศัตรูเนี่ยมันเราจะได้ stack Scavenger มานะครับ ถ้าเรามีครบ สิบสอง stack เนี่ยแล้วเราใช้มันเนี่ยเราก็จะได้ระเบิดคืนมา หนึ่ง ลูกนะครับ ส่วนอันกลางนะครับ เราก็จะได้จำนวน set time เพิ่มขึ้นมานะครับ หลังจากที่เราทำลายพวกแขนขาหรือว่าชุดเกราะของศัตรูนะครับ มันก็จะเพิ่มขึ้นเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ และอันสุดท้ายครับ ถ้าเราใช้ระเบิดฆ่าได้เนี่ย เราก็จะได้เงินมาอีก สิบห้า หน่วยนะครับ มากสุดเนี่ยก็จะอยู่ที่ สามร้อย ต่อในหนึ่ง wave นะครับ ก็จะได้เงินเยอะขึ้นนั่นเอง หมดแล้วครับในเรื่องของระเบิด ต่อไปก็เป็นของใน gadget เนาะ โอเค พอเลเวลหกเนี่ยเราก็จะสามารถปลดล็อก gadget ได้นะครับ เรามาดูอันแรกกัน ถ้าเราเลือกอันซ้ายนะครับ คือถ้าเราใช้ gadget เรียกออกไปยิงใช่ไหมครับ ศัตรูที่โดนไอตัวโดรนตัวนี้ยิงเนี่ย แล้วโดน damage projectile ยิงเข้าไปเพิ่มเนี่ย มันก็จะได้รับ damage มากขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ต่อมาอันกลางนะครับ ไอโดรนที่เราเรียกออกมาเนี่ย มันก็จะยิงแล้วมันจะมีมันมันก็จะมีบ่อพิษ อ่ะ แล้วศัตรูที่อยู่ในบ่อพิษเนี่ย มันก็จะติดสถานะ panic นานขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ panic เนี่ยมันก็จะรบกวนศัตรูเนาะทำให้มันเนี่ย วิ่งไปมั่วซั่วนะครับ ต่อมาอันขวาสุดถ้าเราใช้อันนี้อยู่นะครับ เราก็จะได้รับ damage น้อยลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์เราไปดูที่เลเวลสิบสอง กันบ้าง อันนี้นะครับมันก็จะช่วยยืดระยะเวลาในการใช้ gadget ได้นานขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็เต็มละมันก็จะได้ ห้า วินะครับเพิ่มขึ้นมา ส่วนอันขวาเนี่ยขยายอาณาเขตของไอตัวพิษนะครับที่ไอโดรนเรายิงออกไปเนี่ยเห็นไหม ตรงที่พื้นนะครับ เห็นป่ะมันก็จะกว้างขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าอัปเกรดเนี่ยมันก็จะเยอะขึ้นไปเรื่อยๆ ต่อมาเลเวลสิบแปด กระสุนที่ถูกยิงออกจากโดรนตัวนี้ damage จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ damage impact ของมันนะเนาะ แล้วก็อันกลางนะครับ ไอตัวโดรนที่เราเรียกออกไปเนี่ย มันจะทำให้ศัตรูนะครับติดสถานะ Enfeeble Affliction ก็คือมันจะทำให้ศัตรูเนี่ยอ่อนแอลงนะครับทำให้ศัตรูเนี่ยวิ่งช้าลงแล้วก็ตีช้าขึ้นนะครับ ต่อมาอันที่สามนะครับถ้าเรายืนอยู่ในพิษของไอโดรนที่เรายิงออกไปเนี่ยมันจะช่วย regen เลือด สอง หน่วยต่อวินะครับ จนกว่าไอ้บ่อพิษมันจะหายไปนะ ต่อมานะครับเลเวลยี่สิบสี่ อันซ้ายเนี่ย ถ้าเราทำลายจุดอ่อนของศัตรูนะครับ เราก็จะได้ชาร์จให้มันกลับมาใช้ได้ไวขึ้นนะ ส่วนอันขวานะครับ อันขวาก็จะเพิ่มจำนวนกระสุนที่สามารถยิงออกไปได้นะครับของไอตัวโดรนตัวนี้ ถ้าเข้าใจไม่ผิดเนี่ยแบบมันก็จะใช้ได้นานขึ้นนั่นเอง ต่อไปก็เลเวลสามสิบนะครับ อันแรกเนี่ยไอตัวหมอกพิษของโดรนตัวนี้มันก็จะ damage เยอะขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับในทุกๆ หนึ่งวิที่เราใช้มันอยู่นะครับ อย่างเช่นวิแรกเนี่ย damage จะแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมวิที่ สอง ก็แรงขึ้นไปเรื่อยๆครับ ต่อมาอันกลางนะครับก็จะเป็นการเรียกให้โดรนออกมายิงแบบเป็นยิงแบบกระจายมากขึ้นนะครับแล้วก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆเนาะ ต่อมาอันสุดท้ายนะครับเราอยู่ในหมอกพิษของไอตัวเฮลิออนเนี่ยมันจะทำให้เลือดเราเนี่ยไม่สามารถต่ำลงไปมากกว่าหนึ่งนะครับเป็นเวลา สาม วินะครับแล้วก็ถ้าเรายังยืนอยู่ในตัวหมอกเนี่ยมันก็จะ refresh ตัว cooldown ไปด้วย ก็จะประมาณนี้นะครับของ skill ใน perk Commando นะครับมันก็จะมี passive มีระเบิดมี gadget นะครับคือมันจะเรียงไปอย่างนี้เลเวลสองเนี่ยคุณจะปลดล็อก passive ได้เลเวลสี่คุณจะปลดล็อก skill ของระเบิดได้เลเวลหกเนี่ยคุณจะปลดล็อก skill ของ gadget ได้โอเคไหมครับ มันก็จะเรียงไว้สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ไปเรื่อยๆเลย ส่วนแต้มตรงนี้เนี่ยมันก็จะเอาไว้อัพ skill นั่นเองเห็นไหมมันจะมีคำว่า upgrade cost อยู่นะครับ ถ้าคุณจะอัปเกรดอันไหนเนี่ยคุณก็แค่เลือกอันนั้นครับ แล้วก็กดคลิกขวาเข้าไปเนาะ แต่ว่าตอนนี้แต้มยังไม่พอนะครับ ก็เลยอัปเกรดไม่ได้ ก็จะประมาณนี้ อาชีพอื่นเนี่ยมันก็จะต่างกันออกไปนะครับ ถ้ามีตกหล่นตรงไหนไป หรือว่าข้อมูลบาง skill เนี่ยมันอาจจะผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ แล้วก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ